ถ้าพูดถึงอนิเมะเนี่ยนะครับอนิเมะแนวที่พระเอกเริ่มจากการเป็นเด็กแล้วค่อยๆพัฒนาตัวเองไปข้างหน้าเนี่ยมันเป็นแนวที่ได้รับความนิยมใช่ไหมล่ะมันเป็นแนวคลาสสิกนั่นแหละนะครับ normal แล้วก็มีเยอะมากครับแต่ว่าในช่วงยุคหลังๆเนี่ยมันจะมีแนวหนึ่งนะครับที่พระเอกเนี่ยเริ่มจากการเป็นเด็กเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เริ่มจากการเป็นเด็กไร้เดียงสาแล้วค่อยๆโตไปเหมือนกับยุคสมัยก่อนนะที่พระเอกเป็นเด็กที่ไม่ค่อยรู้อะไรเลยไร้เดียงสาค่อยๆฝึกฝนตัวเองเผชิญกับโลกภายนอกแล้วกลายเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งแต่ในยุคหลังๆเนี่ยมันจะมีเยอะมากครับที่พระเอกเนี่ยเป็นเด็กนรกครับที่เกิดมาแล้วฉลาดเกินตัวบ้างหรือไม่ก็มีวิญญาณผู้ใหญ่มาสิงอยู่ในตัวก็เลยฉลาดบ้างเป็นแนวที่เห็นได้เยอะมากใช่ไหมล่ะในยุคหลังเนี่ยซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมาทำเกี่ยวกับแนวนี้เนี่ยแหละนะครับในหัวข้อที่ชื่อว่า7อนิเมะที่พระเอกถึงแม้ตัวจะเป็นเด็กเนี่ยแต่สมองเป็นผู้ใหญ่นะครับชื่อหัวข้อที่คอนเซปต์คุ้นๆมากนะซึ่งจะมีเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเถอะนะครับเอาเรามาที่เรื่องแรกดีกว่านะครับเป็นเรื่องที่ภายนอกเนี่ยพระเอกเป็นเด็กที่ดูน่ารักมากนะแต่ว่าภายในเป็นลุงก้ามครับนั่นก็คือเรื่องชายผู้ที่ถูกเลือกโดยพระเจ้าเอาชื่อไทยแล้วกันนะคือเรื่องชายที่ถูกเลือกโดยพระเจ้าเนี่ยก็เป็นเรื่องราวแนวต่างโลกนะครับที่เพิ่งผ่านไปเมื่อไม่นานมานี้เองก็เลยยังมีความอินอยู่นิดๆนะซึ่งพระเอกของเรื่องเนี่ยนะครับชาติก่อนเป็นชายที่แบบว่าถูกพ่อทรมานทรกรรมมาตั้งแต่สมัยยังเด็กนะให้ฝึกฝนวิชาต่อสู้จนเทพร่างกายใหญ่โตเป็นลุงก้ามคือมันฝึกลูกหนักมากนะจนทำให้ลูกเนี่ยภายนอกดูไม่เป็นมิตรมากเลยนะตัวเบ้อเร่อแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนใจดีมากนะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อครับเป็นมิตรของคนทุกคนซึ่งพอนิสัยแบบนี้เนี่ยนะครับพอทำงานเนี่ยก็โดนหนักเลยโดนขอร้องให้ช่วยนู่นช่วยนี่เป็นลูกไล่เขาเลยต้องเหนื่อยมาตลอดครับแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกนะเพราะเป็นคนดีไงก็เลยมองโลกในแง่ดีไม่เป็นไรแต่พอต่อมาเนี่ยก็ไม่ต้องเหนื่อยแล้วไงครับเพราะว่าตายแล้วได้ไปต่างโลกพระเจ้าส่งให้ไปอยู่อีกโลกหนึ่งก็เลยได้มาใช้ชีวิตชิวๆที่ต่างโลกนี่แหละนะครับภายในร่างกายของเด็กหนุ่มสายน่ารักนะครับแต่ภายในจิตใจเป็นลุงก้ามซึ่งพอมาแล้วเนี่ยก็ชิวๆอยู่ในป่าเลยครับใช้ชีวิตเหมือนกับคนป่าเลี้ยงสลามไปวันๆทำวิจัยเกี่ยวกับสลามเล่นๆนะคือชีวิตมันชิลมากจริงๆนะเหมือนเป็นชีวิตในฝันมากแต่ว่าหลังจากนั้นก็ออกจากป่ามาอยู่บ้านกับพวกขุนนางแสนดีนี่แหละนะครับมาคอยดูแลมาคอยล่อลวงลูกสาวเขาด้วยการโชว์เทพให้ประทับใจลองไปหาดูแล้วกันนะครับเรื่องนี้ผมถือว่าแนะนำมากนะกับความชิลของมันเนี่ยมาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเรื่องนี้ก็เป็นแนวขับหุ่นในต่างโลกนะกับพระเอกที่เป็นเด็กแต่ภายในไม่เป็นเด็กนะก็คือเรื่อง Knight and Magic ครับอัศวินและก็เวทมนต์คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มนะครับพระเอกของเรื่องเป็นโปรแกรมเมอร์ในชาติก่อนที่เก่งมากๆแถมยังเป็นพวกที่คลั่งเกี่ยวกับพวกหุ่นยนต์พราโมเดลเครื่องจักรอะไรอย่างสุดชีวิตด้วยถึงแม้ว่าจะต้องทำงานอย่างหนักเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เหนื่อยยากสาหัสแต่ก็มีความสุขนะแค่ได้มีหุ่นยนต์ก็มีความสุขแล้วครับแต่จะได้มีความสุขมากกว่านี้หลังจากนั้นครับเพราะว่าได้มีโอกาสโดนรถชนแล้วก็มาต่างโลกคือการโดนรถชนในโลกอนิเมะเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสแล้วนะเพราะว่าได้เปิดเส้นทางใหม่เสมอไงซึ่งพระเอกของเรื่องเนี่ยก็ได้มาที่โลกแห่งนี้เนี่ยแหละนะครับมาในโลกนี้ทั้งที่ยังมีความทรงจำจากโลกเดิมอยู่นะครับเป็นผู้ใหญ่มาก่อนมาเกิดในร่างของเด็กหนุ่มน้อยผมขาวสายน่ารักนะคือเป็นสายน่ารักจริงๆพระเอกเรื่องนี้แล้วไอ้โลกนี้เนี่ยที่พระเอกมาเกิดเนี่ยนะครับมันเหมาะกับพระเอกมากๆด้วยครับมาเกิดในโลกที่มีทั้งหุ่นยนต์แล้วก็เวทมนต์ให้ใช้งานได้เป็นโลกที่ถือว่ามีเพื่อสนองนิดพระเอกของเรื่องเลยนะซึ่งพอมาที่นี่แล้วเนี่ยก็จะสามารถศึกษา และก็ขับหุ่นได้อย่างเต็มที่เลย อย่างที่ได้ฝันไว้เมื่อชาติก่อนฝันมาตลอดนะครับแล้วก็ใช้ความรู้ที่เคยมีนะประสบการณ์ของโลกเดิมเคยเป็นโปรแกรมเมอร์มาก่อนใช่ไหมล่ะแต่เป็นโปรแกรมเมอร์ที่เก่งด้วยแล้วก็เคยศึกษาเกี่ยวกับพวกหุ่นยนต์อะไรพวกนี้มาทั้งชีวิตก็ได้เอามาใช้ที่โลกนี้เลยนี่แหละนะครับคือมันเหมาะเจาะเหลือเกินนะซึ่งประสบการณ์การใช้ชีวิตก็ด้วยครับก็กลายเป็นเด็กเทพเลยไงหลังจากนั้นลองไปหาดูแล้วกันนะครับเป็นเรื่องแนวต่างโลกที่เบสมากนะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้แนวต่างโลกแบบขับหุ่นเนี่ยมันก็ต้องเรื่องนี้ใช่ไหมล่ะมาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเป็นเรื่องที่เป็นเด็กจริงๆมากดีกว่าไม่เอาเป็นเด็กแล้วมีวิญญาณลุงมาสิงและเป็นเด็กแต่ว่าสมองเป็นผู้ใหญ่ครับเพราะว่าฉลาดนั่นเองนั่นก็คือเรื่องรักสองอาณาจักรที่ปลายฝนครับคือเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องแนวรักๆนะในโลกแฟนตาซียุโรปยุคกลางตามสไตล์คลาสสิกครับซึ่งแม่นางเอกของเรื่องเนี่ยก็เป็นเจ้าหญิงนะครับแต่ว่าเป็นเจ้าหญิงบ้านนอกนะไม่ได้แบบว่าหรูหราโออาอะไรขนาดนั้นแต่ว่าในตัวเธอเนี่ยมันมีพลัง The Musical อยู่ครับสามารถร้องเพลงแล้วเรียกฝนได้ต้องเดินทางไกลมาแต่งงานกับเจ้าชายที่ไม่รู้จักครับตามหัวข้อของเรื่องนี้นี่แหละพระเอกนะตอนแรกที่นางเอกนึกว่าแบบว่าเป็นลุงแล้วนะเพราะว่าพระเอกเนี่ยเป็นแบบคนประสบความสำเร็จเป็นจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วอะถือว่าครองโลกได้แล้วนะตามที่ในเรื่องมันกล่าวมาแต่พอมาเจอจริงๆแล้วเนี่ยนะครับกลับเป็นเด็กหนุ่มโชตะซะอย่างนั้นแต่ฉลาดมากดูแลบ้านดูแลเมืองซึ่งพอมาเจอกันแล้วเนี่ยนะครับพระนางที่แบบไซส์มันต่างกันมากเลยนะเหมือนเป็นพี่สาวน้องชายเลยอะแล้วพระเอกของเรื่องมันพวกปิดกั้นด้วยไงเพราะว่ามันมีภาระอยู่บนบ่าเยอะขนาดนี้อะมันก็ต้องปิดกั้นอยู่แล้วจริงป่ะซึ่งน้องนางเนี่ยไม่ใช่น้องนางดิพี่นางน้องนางก็ต้องใช้ความดีของตัวเองนี่แหละนะครับเข้าหาถึงแม้ว่าจะอายุมากกว่านะครับแต่ก็ถือว่าเป็นข้อดีได้เหมือนกันสามารถเข้าหาได้ในฐานะพี่สาวไงทำให้พระเอกชายหนุ่มไม่ใช่ชายหนุ่มดิเด็กน้อยที่เป็นจักรพรรดิตั้งแต่เด็กเนี่ยได้มีที่พักพิงครับไม่ได้ต้องปิดกั้นอยู่คนเดียวตลอดไปเหมือนมีพี่สาวควบตำแหน่งภรรยาด้วยเลยไงดีขนาดไหนคือเรื่องนี้มันออกแนวรักๆนั่นแหละนะถ้าเกิดอยากได้แนวรักๆที่มีพระเอกเนี่ยเป็นเด็กตัวเล็กๆที่มีความสามารถสุดยอดตามหัวข้อของวันนี้เนี่ยก็ลองไปหาดูแล้วกันถึงแม้จะเก่าหน่อยแต่ก็พอได้นะครับเป็นแนวโชโจที่ถือว่าสนองนี้ได้ดีเหมือนกันมาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเป็นเรื่องที่ทุกคนอาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้วแหละเพราะว่าดังมากใช่ไหมล่ะในปัจจุบันนั่นก็คือเรื่องมุโซคุเทนเซครับเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีนั่นแหละนะครับชาติก่อนพระเอกของเรื่องเนี่ยถือว่าเหี้ยมใช้ได้นะเป็นทั้งโอตาคุอ้วนเป็น NEET เป็นฮิคิโคโมริแล้วงานก็ไม่ยอมทำไม่ทำอะไรสักอย่างมาเป็น20 ปีคือถือว่าชีวิตนี่หนักใช้ได้เลยครับพระเอกเรื่องนี้เนี่ยแต่ก็ได้มีโอกาสโดนรถบรรทุกส่งมาต่างโลกครับมาเกิดใหม่ในร่างของเด็กแรกเกิดนะในโลกที่มีทั้งดาบและก็เวทมนต์คล้ายๆกับที่กล่าวมาหลายๆเรื่องก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับแม่งวนอยู่แค่นี้จริงๆแต่เรื่องนี้เนี่ยพระเอกนี่คือหนักสุดแล้วอะด้วยความที่ชีวิตก่อนเนี่ยเป็น loser ที่แท้ true ครับคือมันเกินไปจริงนะเว้ยถ้าจะเป็นหมดทุกอย่างที่เป็นได้ขนาดนั้นอะแต่ในเมื่อได้โอกาสมาเกิดใหม่แล้วทั้งทีนะครับก็จะไม่ยอมเป็นขี้แพ้แบบนั้นอีกแล้วครับจะต้องจริงจังกับชีวิตครับแล้วก็จะเทพให้ได้ตามชื่อเรื่องที่บอกว่าเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนั่นแหละนะครับและจะหาเมียน่ารักน่ารักหลายๆคนซึ่งผมก็ถือว่าไม่ได้ยากเกินไปหรอกนะเพราะว่า ชาติที่แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ไงเป็นผู้ใหญ่ในร่างเด็กอะพัฒนาการอะไรก็จะเร็วเป็นเหมือนเด็กอัจฉริยะ ชาติที่แล้วเป็นโอตาคุด้วยก็จะรู้เรื่องเกี่ยวกับโลกเวทมนต์โลกแฟนตาซีโลกแห่งดาบอะไรพวกนี้ดีอยู่แล้วจริงไหมพวกโอตาคุจะรู้เรื่องพวกนี้ดีพอชาตินี้ก็เลยสบายเลยไงครับแล้วเกิดมาเทพด้วยนะก็เลยสบายยิ่งเข้าไปใหญ่เลยชาติที่แล้วไม่ได้จริงจังก็จะมาจริงจังในชาตินี้ครับชาติที่แล้วไม่ได้ทำอะไรก็จะมาทำในชาตินี้ความฝันในอนาคตคือการสละสิ่งหาสาวๆมาเปิดฮาเร็มแต่ที่ดีที่สุดเลยก็คืออาจารย์นี่แหละมันจะมีใครดีกว่าอาจารย์อีกจริงไหมใครอยากดูก็ไปหาดูแล้วกันนะครับผมบอกเลยหาง่ายๆเรื่องนี้มันเรื่องดังอยู่แล้วมาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเรื่องนี้ไม่ได้ไปเกิดใหม่ที่ต่างโลกนะแต่ว่าเป็นการย้อนอดีตกลับมาเข้าร่างตัวเองอีกครั้งครับเพื่อช่วยเธอคนนี้นั่นก็คือเรื่อง Revival หรือว่า Erase ย้อนอดีตแก้ไขปริศนาครับคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ผมเคยอินมากๆในช่วงหนึ่งนะช่วงมหาลัยสมัยที่มันดังๆอ่ะก็เป็นเรื่องราวแนวย้อนเวลา Time Travel เนี่ยแหละนะครับแล้วก็มีการสืบสวนเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับใช่ไหมล่ะหาฆาตกรของพระเอกของเรื่องครับชายหนุ่มที่อายุเริ่มจะเยอะแล้วนะครับแต่ก็ยังหาหลักปักแหล่งเลยไม่ได้สักทีครับทำงานเป็นเด็กส่งพิซซ่าแต่ก็เป็นคนดีนะมันเป็นคนดีครับคนดีมากเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ย้อนเวลากลับมาเมื่อครั้งยังเด็กอีกครั้งในช่วงเวลาที่มีคดีเพื่อนร่วมห้องสาวชุดแดงเนี่ยโดนลักพาตัวไปแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาพอดีแล้วพระเอกเนี่ยมันดูเหมือนจะรู้อะไรด้วยไงมันเหมือนแบบจำได้นิดนึงพอได้โอกาสย้อนมาแล้วเนี่ยนะครับมาอยู่ในร่างของตัวเองสมัยนี้เนี่ยภายนอกเป็นเด็กแต่ว่าภายในเนี่ยเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวก็จะช่วยเธอคนนี้ให้ได้ไหนๆก็ได้โอกาสย้อนกลับมาแล้วทั้งทีนะครับก็จะหาตัวคนร้ายว่าเป็นใครแล้วใครมันเป็นคนก่อคดีแค่พล็อตก็น่าดูแล้วใช่ไหมล่ะความฝันนั้นยาวนานนะครับแล้วมันประทับใจด้วยนะกับตอนจบก็ลองไปหาดูกันแล้วกันว่าเป็นยังไงอยากให้ไปหาดูครับถ้าเกิดใครไม่เคยดูมาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเรื่องนี้ก็ Back to Nature อีกแล้วนะพระเอกไปเกิดใหม่เป็นลูกขุนนางที่ต่างโลกครับแต่ว่าชีวิตไม่ได้เรียบหรูโรยด้วยกลีบกุหลาบนะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นชายแปดครับคือเรื่องชายแปดเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวเกิดใหม่อีกเรื่องหนึ่งนะครับพระเอกแต่เดิมเป็นชายหนุ่มที่มนุษย์เงินเดือนนะครับชาวญี่ปุ่นแต่ชีวิตก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรนะมีความสุขกลางๆแต่ก็ได้โอกาสมายังต่างโลกแห่งนี้ครับลืมตามาอีกทีมาอยู่ในต่างโลกซะแล้วเป็นลูกชายของขุนนางในร่างเด็กน้อยเลยนะและตอนมาใหม่ๆนี่คือมันหลอกฝันมากนะเพราะว่ามาเกิดเป็นลูกขุนนางใช่ไหมล่ะบ้านก็จัดงานเลี้ยงแบบหรูหราโออ่ามากอาหารดีดีแต่ความเป็นจริงมันช่างหลอกฝันครับเป็นขุนนางก็จริงแต่ว่าเป็นขุนนางยาจกนะครับคุมอาณาเขตอยู่ที่ชายขอบของอาณาจักรเท่านั้นยังไม่พอนะยังเป็นลูกชายคนที่8อีกครับไม่มีสิทธิ์สืบทอดในดินแดนครับมีแค่บรรดาศักดิ์ขุนนางติดตัวเท่านั้นดินแดนก็ไม่ได้บ้านก็จนไม่มีสมบัติมาแบ่งให้เลยคือนี่มันเหมือนกับเป็นสามัญชนชัดๆนะแต่ถ้าเกิดเป็นสามัญชนเนี่ยก็ไม่ต้องแบกรับเกียรติอะไรพวกนี้ไงเกียรติของขุนนางหน้าที่ต้องรับผิดชอบแต่ไม่เป็นไรหรอกนะครับเพราะว่ามันเกิดมาเทพไงมีความเทพในด้านการใช้เวทมนต์มากครับพอมาอยู่ที่โลกแห่งนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็นชายแปดไม่มีอะไรเลยแต่ก็ใช้ชีวิตได้อย่างสบายนะครับเข้าเมืองไปเรียนตามเส้นทางของตัวเองหามงหาเมียแล้วก็ค่อยๆสร้างความยิ่งใหญ่ตัวเองไม่ต้องพึ่งพาตระกูลอะไรทั้งนั้นถ้าเกิดใครหาเรื่องแนวๆนี้อยู่ก็ไปหาดูแล้วกันนะครับผมบอกเลยว่าหัวทองนี่แบบว่าน่ารักมากนะเมียหนึ่งอะมาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเรื่อง อีลาเซตนั่นย้อนกลับไปทำเรื่องดีๆใช่ไหมช่วยเหลือคนอื่นแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยย้อนกลับไปมีสวงสวรรค์ที่มีโลลิรอบกายครับนั่นก็คือเรื่องมูจาคิโนะลาคุเอ็นครับคือเป็นเรื่องที่แบบว่าโลลิคอนชอบใจจริงๆนะถึงแม้อนิเมะมันจะทำไม่เยอะก็ตามนะครับคือก็เป็นเรื่องราวของพระเอกชายหนุ่มที่โตมาเป็นโปรแกรมเมอร์นะแต่ว่าชีวิตมันไม่แช่งไม่ดีนักไม่ได้ดั่งใจเลยแต่จริงๆก็จำไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าอ่านไปนานมากครับพระเอกเนี่ยไปงานเลี้ยงรุ่นใช่ไหมแล้วก็มีสาวที่เคยมี moment ด้วยกันตอนที่สมัยยังเป็นประถมเป็นดารานัดแล้วไม่มาตามนัดใครเป็นคนสัญญาเอาไว้แต่จริงๆก็เหมือนจะมานะซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้ตกไปยังสระว่ายน้ำครับและได้ย้อนกลับมายังอดีตอีกครั้งคือกลายเป็นสวงสวรรค์เลยที่รอบๆกายมีแต่โลลินะเพราะว่าภายในร่างกายจิตใจของพระเอกเนี่ยมันเป็นวัวแก่ใช่ไหมล่ะมีอายุมากแล้วพอย้อนกลับมารอบๆตัวเนี่ยก็มีเด็กสาวๆวัยประถมหลอกง่ายเต็มไปหมดเลยมาคอย service ให้กับเหล่าคนอ่านคนดูแทบทุกตอนนั่นแหละนะครับใครสายโลลิอาจจะชอบเรื่องนี้ก็ได้นะพระเอกย้อนกลับไปมี moment กับเหล่าเด็กน้อยเนี่ยแต่ว่าเลือกโลลิอวยดีๆหน่อยแล้วกันนะครับถ้าเกิดอวยผิดชีวิตอาจจะเปลี่ยนได้นะเพราะมันจะมี2นางแข่งขันใช่ไหมล่ะเหมือนกับเรื่องอื่นๆนั่นแหละแต่วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า